ครับก็สวัสดีผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมก็เอาพระลีลานะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเนื้อว่านนะครับ เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับ แล้วก็มาดูกันครับผม นี่ครับว่าสวยงดงามมากแค่ไหนนะครับ โอ้กล้องอาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ สวยงดงามจริงๆนะครับ ผมว่าเป็นเนื้อว่านนะครับ นี่ครับ สวยงดงามจริงๆครับ นี่ก็มันวาวอยู่นะครับ กล้องอาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ด้านหลังครับ นี่ครับ สวยงดงามจริงๆนะครับ ถ้าผมสันนิษฐานน่าจะลงรักคุกรักไว้ก่อนนะครับ ครับสวยงดงามจริงๆครับ หนุ่มท่านมีหน้าตานะครับ ท่านกำลังยิ้มด้วยนะครับ ดูได้เป็นไม่มั่นใจนะครับได้เป็นคุกรักนะครับ แต่ว่าเป็นเหมือนกับหน้าตายิ้มนะครับ ยิ้มให้นะครับ ความจงรักนะครับ สวยงดงามจริงๆครับ พูดถึงว่ายังคมชัดอยู่นะครับ ครับ แล้วก็มาดูอีกองค์ครับ ครับ พระลีลานะครับ ก็สวยงดงามจริงๆนะครับ ก็น่าจะลงคุกลักเหมือนกันนะครับ แต่สวยงามจริงๆมากนะครับ ไม่น่าใช่เนื้อชินนะครับ แต่ก็ ถ้าจะหนักก็ไม่ใช่ว่าหนักนะครับ แต่สวยงามจริงๆครับ แต่ถ้าผู้รู้ก็โปรดชี้แนะด้วยนะครับ ว่าเป็นพระลีลา หรือผมพูดผิดหรือเปล่านะครับ ชี้แนะด้วยนะครับผมก็จะขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ คอมเมนต์มาชี้แนะด้วยนะครับผม สวยงดงามจริงๆครับ ยังชัดอยู่นะครับผม พระลีลาเม็ดขนุนนะครับ ผมเดานะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณปู่ได้มายังไงนะครับ จากกลุ่มไหนนะครับ แต่ท่านก็เป็นนายฮ้อยนะครับ สมัยนั้นก็โชกโชนพอสมควรนะครับ ไปทั้งภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่างนะครับ ภาคกลางตอนบนนะครับ ก็ภาคอีสานนะครับ ตอนบนด้วยนะครับ ท่านก็โชกโชนอยู่พอสมควรนะครับ กับทีมงานท่านนะครับ คุณปู่ก็ 90 กว่าปีครับ ท่านก็เสียชีวิตนะครับ โดยวัยชรานะครับ คุณพ่อผมก็เป็นลูกชายคนแรกนะครับ ท่านก็ได้ 80 กว่าปีครับ ท่านก็เสียชีวิตนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ดูว่ามีพระอะไรบ้างที่ท่านสะสมไว้ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ สวยงดงามจริงๆ นะครับผม ยังไงก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆ นะครับ ท่านที่กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 นะครับผม แล้วก็คนที่ถ่ายคลิปก็ถูกรางวัลที่ 1 ด้วยนะครับผม ด้วยกันครับผม ครับ ท้ายนี้ก็คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาคุ้มครองทุกๆ ท่านนะครับ ให้มีอยู่ดีมีสุขนะครับ ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ